สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม NFT ที่ชื่อว่า Outland Odyssey นะครับ เป็นเกมเกมหนึ่งที่อยู่บน Project Seed ครับ ถ้าใครเคยจำได้นะ ตัวโปรเจกต์ตัวนี้ผมเคยทำการรีวิวไปแล้วนะครับ Project Seed เรามาย้อนความกันหน่อยนึงนะฮะเขาเป็นตัวโปรเจกต์หรือเป็นแพลตฟอร์มครับที่จะสามารถนำตัวเกมต่างๆเนี่ยมาลงในตัวโปรเจกต์ได้ และตัวแพลตฟอร์มนี้ฮะอยู่ทั้งบน chain ของ Solana และก็ BSC ครับ แต่เรื่องราวของตัวเกมของเขาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะฮะเป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม NFT เนาะ Project Seed ครับ นอกจากที่เอาเกมมาลงแล้วนะครับ ไอตัว Outland Odyssey เป็นเกมเกมแรกบนตัว Project Seed ฮะ ระบบที่จะมาเพิ่มเติมในอนาคตครับ คือส่วนของ NFT ตลาดการซื้อขายหรือว่า Marketplace ครับ ก็จะทำผ่านตัวแพลตฟอร์มนี้เนาะ ถ้าใครสนใจจะทดลองเล่นครับ ตัวของ Outland Odyssey ครับ ทางมุมขวาบนสามารถกดดาวน์โหลด now ได้เลยนะฮะ แต่ตอนนี้ครับสามารถเล่นได้แค่ในส่วนของ Android เท่านั้นครับ และมีการหาบั๊กเพื่อรับรางวัลภายในตัวเกมด้วย เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมนะครับ ถ้าใครที่มีตัวโทรศัพท์มือถือหรือตัวแท็บเล็ตของคุณที่เป็นเวอร์ชันของ Android สามารถเข้าไปหาใน Play Store และกดดาวน์โหลดได้เลยครับ ตัวเกมครับจะทำการสอนในระบบการเล่นก่อนนะครับ เขาจะบอกว่าปุ่มจอยสติ๊กครับในการขับเคลื่อนตัวละครของคุณจะอยู่ทางด้านล่างซ้ายนะฮะ ก็วิ่งลงมาตามทางด้านล่างนะครับ แล้วคุณจะพบกับตัวกิลครับ ที่ทำให้คุณสามารถมารับ quest ได้ฮะ เราลองวิ่งเข้าไปดูซิ นี่ก็จะมีคนที่มาคอยแจกจ่าย quest นะครับ ก็เป็น quest tutorial นะฮะในการที่จะไปทดสอบระบบต่างๆของตัวเกมครับ เมื่อเรารับ quest แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูในระบบของการ setting ต่างๆของตัวเกมหน่อยละกันครับ ทางมุมขวาบนครับมี 3 ขีดอยู่ เมื่อคนคลิกเข้ามาครับจะพบกับรูปฟันเฟืองฮะ กดรูปฟันเฟืองเข้ามาครับจะเป็นการตั้งค่าเรื่องเสียงครับภายในตัวเกม สามารถใช้ Dynamic Joystick ก็ได้เนาะ หน้าถัดมาครับเป็นค่าของการ setting ครับในเรื่องของรูปภาพต่างๆ ซึ่งเมื่อเขาเซตมาให้เราตอนแรกเนี่ยจะเป็นกราฟิกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ texture จะเป็น half เนาะแล้ว frame rate จะเป็นแค่ 30 ครับ อันนี้ผมปรับมาเป็น full แล้วก็ frame rate 60 ถือว่าลื่นขึ้นเยอะนะครับในโทรศัพท์มือถือเวอร์ชัน Android ของผมนะครับเป็น Samsung Galaxy Note 10 นะ ก็เรารับ quest มาแล้วใช่ไหมครับ เราต้องออกไปผจญภัยนะ ก็วิ่งออกมาที่นอกเมืองตรงนี้ฮะ ทางตัวเกมจะวาร์ปตัวละครของคุณมายัง map ที่คุณรับ quest นั่นเองฮะ เราทำตามภารกิจที่เขากำหนดเนาะ เมื่อเข้ามาสู่ตัวเกมครับเรามาดูในหน้าจอนี้กันอีกรอบครับทางด้านบนในปุ่ม I สีแดงๆตัวนี้นะฮะส่วนตรงนี้ครับก็คือ quest ในการที่จะส่ง bug ครับเป็น quest หลักของตัวเกมของตัวโปรเจกต์นั่นแหละฮะถ้าใครรายงาน bug ครับเขาจะมีตัวรางวัลให้คุณด้วยนะซึ่งประกาศอยู่ในหน้า Twitter ของตัวเกมครับก็จะแจกจ่ายเป็นเหรียญในตัวเกมนั่นแหละฮะ ภารกิจนี้ผมต้องทำอย่างไรบ้างครับทางมุมซ้ายบนนะเขาเขียนอยู่นะครับ Find the Exploration Marker ก็คือหาตัวสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่ในระบบตัวเกมครับแล้วผมจะไปวิ่งหาที่ไหนฮะเมื่อดูจากหน้าจอตรงนี้ครับ map ก็ไม่มีนะ minimap ไม่ได้บอกเรานะครับตรงพื้นนะฮะ ตรงพื้นนะครับเขามีตัวลูกศรสีแดงอยู่ว่าคุณจะวิ่งไปทางไหนครับก็สามารถวิ่งมาหาได้เลยเนาะแล้วก็มายืนอยู่กับใกล้ area ตัวป้ายตัวนี้ฮะมันจะสามารถเก็บตัว quest ไปได้ครับ และเข้ามาสู่ map ถัดไปครับก็ตามลูกศรสีแดงไปเลยเนาะ map ถัดมาครับเขาจะสอนคุณในระบบของการต่อสู้ครับในการโจมตีนะฮะจะมีตัวจระเข้ไหมเนี่ยเหมือนเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเป็นไดโนเสาร์แล้วกันเนาะในดินแดนแห่งนี้นะครับในโลกของเกมทางด้านล่างขวาครับก็จะโผล่ระบบของ skill ต่างๆขึ้นมาครับให้คุณสามารถกดโจมตีได้ไม่มี auto นะตอนนี้ผมยังหาระบบ auto ไม่เจอนะครับการบังคับไม่ได้ยุ่งยากมากครับถ้าใช้ในระบบของมือถือเนาะ ก่อนนี้เคลียร์ไปอีกตัวหนึ่งนะครับก็รับ marker อันที่2ครับ ใน map ถัดมาครับคราวนี้จะมีตัวละครมาเยอะมากขึ้นนะฮะก็ต้องไปฆ่ากันมากขึ้นก่อนที่จะผ่านไป map ถัดไปนะก็ใช้ฟังก์ชันเช่นเดิมครับในการที่จะกดระบบ skill ต่างๆครับ เรื่องของภาพเรื่องของกราฟิกนะครับก็ถือว่าตรงตามที่เขาโปรโมทมานะเพราะใครที่ไปดูในคลิปย้อนหลังครับในตัว Project Seed ที่ผมทำการรีวิวไปแล้วครับ ภาพของเขาก็เป็นประมาณนี้แหละฮะ ซึ่งถ้าเราพูดถึงในยุคสมัยนี้ครับถ้าเราไปเทียบกับเกมอื่นๆเกมแบบ Triple A เนี่ยอาจจะไม่ใช่ภาพที่ไปสู้กันได้สักเท่าไหร่นะครับแต่ก็อย่าลืมนะเขาสร้างมาจากฐานของเกมบน Blockchain ครับไม่ใช่สตูดิโอเกมแบบทำเกมแบบเข้มข้นอะไรแบบนั้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปหา marker อันที่3ครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะจบ quest เนาะก็วิ่งลงมาด้านล่างครับเมื่อเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจะได้รับอุปกรณ์ต่างๆรางวัลต่างๆจากตัวเกมฮะ ก็กลับไปสู่ที่เมืองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเกมก็จะวน loop กลับมาแบบนี้ครับวิ่งกลับมาที่เมืองนะฮะก็ขึ้นมาที่กิลเหมือนเดิมนะครับมากดคุยเพื่อรับ quest ต่อไปฮะ mission ต่างๆก็จะปลดล็อกมากขึ้นครับเมื่อกี้เราผ่าน tutorial ใช่ไหมฮะอันนี้คือ quest ที่2ครับที่จะไปต่อสู้กับ monster ต่างๆเมื่อกดรับเช่นเดียวกันครับก็เด้งมาในหน้าของการทำ quest การต่อสู้อีกแล้วฮะ แล้วก็มาต่อสู้เพื่อผ่านเนาะ quest นี้ครับคือการล่าครับบ็อกซ่าน่าจะเป็นตัวของหมูป่าเนาะ5อันครับเพื่อไปทำ lunch course ไปล่าไปทำอาหารนั่นเองครับ5ตัวละครฮะก็มาต่อสู้ได้เลยเนาะ เมื่อคุณจบ quest แล้วครับ ได้รับเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ได้เป็นเงินภายในตัวเกมเนาะ เกมก็จะ warp กลับมายังสู่เมืองอีกทีนึงครับ สิ่งที่คุณทำได้ต่อมานะ เช่นเดียวกันนะ ก็ไปรับ quest ครับ ไปปลดล็อกขั้นต่างๆครับ ในตัวเมืองยังมีระบบอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ถ้าคุณวิ่งเข้ามาทางด้านล่างตรงนี้เนาะ ฝั่งด้านล่างซ้ายนะครับ จะเห็นคนยืนอยู่นะฮะ ในส่วนนี้คือส่วนของอุปกรณ์ครับ เมื่อคุณมาคุยเนี่ย จะมีส่วนของไอเทมเด้งขึ้นมาครับ ให้คุณสามารถมา craft ไอเทมได้ แล้วก็อัปเกรดไอเทมได้ครับ หน้าจอของการ craft เนาะนี่มีส่วนของ headgear อุปกรณ์สวมใส่นะครับ มีส่วนของ armor ชุดเกราะ มีส่วนของถุงมือ เรียกว่าอุปกรณ์สวมใส่ทั้งหลายทั้งปวงครับ สามารถมา craft ได้ที่ NPC ตัวนี้ครับ ซึ่งจะเพิ่มค่าพลังป้องกันพลังโจมตีต่างๆของคุณ สิ่งที่คุณต้องหามาคือด้านขวาสุดครับเนี่ยก็มีบางส่วนที่ผมได้รับมาแล้วเนาะก็ต้องไปทำตาม quest ทำตาม mission ต่างๆ ที่ได้รับจากตัวกิลด์ครับ เพื่อรับอุปกรณ์มา craft ครับให้ตัวของคุณเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นครับ และส่วนของหน้าของการอัปเกรด ตัวนี้ผมยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเนาะมันก็เลยยังไม่ขึ้นมานะครับ ฟังก์ชันระบบต่างๆของตัวเกมในช่วงของการทดสอบครับ Beta Test ก็เป็นประมาณนี้ครับ ในการที่คุณจะเข้ามาเล่น แล้วก็ไปเก็บหาของต่างๆ มา craft อุปกรณ์ต่างๆ ให้ดีมากขึ้นครับ แต่ฝั่งด้านล่างซ้ายเนี่ยเขาบอกไปนะว่าเป็น Test Version ครับ ส่วนต่างๆ เมื่อเกมเปิดมาจริงๆครับ จะมีการอัปเกรด เพิ่มเติมอุปกรณ์และก็ระบบต่างๆ มากขึ้นไปอีกฮะ ใครสนใจอยากทำการทดสอบนะอยากเข้าไปเล่นเกม สามารถไปโหลดได้ในเว็บไซต์ของ projectseed.io ครับ และใช้ได้ในระบบของ Android เท่านั้นณขณะนี้ฮะ แล้วถ้าคุณไปลองเล่นมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างพิมพ์บอกผมหน่อยนะ ไปถึงด้านไหนกันแล้วบ้างครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ